คนที่มีบุญบารมีมาก มีเทวดาประจำตัว มีพลัง sixth sense ติดตามตัวมา มักจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ พลัง sixth sense หรือสัมผัสที่หก ใครก็ตามที่มีบุญบารมีมาก หรือมีเทวดาประจำตัวที่มีพลังแรง ติดตามตัวมา มักจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ หนึ่ง สี่ เก้า และ ห้า เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต นั่นคือรหัสที่แสดงว่าคุณมีช่องสัญญาณพิเศษที่คนอื่นไม่มี แล้วยิ่งถ้าคุณกับสิ่งที่ติดตัวคุณมาในภพชาตินี้ จิตใจอันดีงาม ใจบุญใจกุศลอีก สัมผัสนี้ยิ่งแรงจนบางคนมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลย จะบอกให้จะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า เรากับข้างในเรากำลังเจอกับอะไร ให้สังเกตดังต่อไปนี้ ถ้าเราไปสถานที่ใดก็ตาม เช่น วัด บ้าน โรงแรม สถานปฏิบัติธรรม แล้วอยู่ๆก็มีอาการเย็นฉ่ำ ปิติ ขนลุก ตัวชาเริ่มจากปลายมือ ไล่จนถึงลำคอ ขึ้นถึงศีรษะ นั่นแปลว่าเรากำลังปะทะกับพลังพุทธคุณ คุณพระเทวดา เทพระดับสูง ข้างในตัวเรา เขาทำความเคารพ และท่านก็ให้ทักทาย และให้พรตอบ เราถึงมีอาการ หากเราไปในที่ใดก็ตาม และมีอาการหาวติดติดกัน ง่วงนอน ครั่นเนื้อครั่นตัว หนักไหล่ ปวดตามเนื้อตามตัว เหมือนหลังจะค่อมๆ อาการเหมือนคนแก่ นั่นแปลว่า ข้างในเรากำลังปะทะกับผู้ทรงศีล พ่อปู่แม่ย่า ฤาษี พ่อแก่ ครูบาอาจารย์ ที่อายุยาวนาน และมีวิชาอาคมความรู้ถ้าขนลุกตรงหน้าแข้ง ขา นั่นแปลว่า เรากำลังสัมผัสกับพลัง ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรือพลังเทพเทวา รุกขเทวดา นางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เมื่อใดที่เรารู้สึกเหมือนมีคนเอาน้ำเย็นๆ มาสาดโครม ใส่แบบไม่ทันตั้งตัวเย็นที่เดียวทั้งร่างกาย หรือมีคนมาจับตัวเรา ตรงไหนก็เย็นตรงนั้น บางคนแค่มองหน้ากัน หรือพูดคุยกัน ก็มีอาการเย็นขนลุกแบบหนาวเลย นั่นดีใจเถิด เพราะท่านกำลังปะทะกับองค์พญานาค ผู้มีบารมีมาก กรณีนี้อาจารย์เคยเจอ ยืนหันหลังอยู่ มีคนที่เขาเพิ่งไปบูชาแหวนพญานาค จากคำชะโนดมา เดินมาจับตรงข้างหลัง เพื่อทักทาย อาจารย์เหมือนโดนน้ำเย็น สาดกลางหลัง สะดุ้งสุดตัว ฝั่งคนที่จับก็มีอาการต่างฝ่ายต่างตกใจ น้อยคนมากจะสัมผัสพลังนี้ได้ และมีบางคนร้องไห้น้ำตาไหลแบบไม่มีสาเหตุ พอเห็นรูปปั้นพญานาค และเมื่อไหร่ที่เรามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ตัวร้อน หายใจอึดอัด คือหายใจไม่ทั่วท้อง เจ็บปวดตามเนื้อตามตัว เหมือนเป็นไข้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีอาการ ปวดหัวตรงขมับซ้ายขวามากๆ หงุดหงิด บางทีถึงกับอาเจียนอยากอ้วก หรืออ้วกออกมาก็มีแต่น้ำกับลม ให้รีบออกจากที่นั้นๆให้ไวที่สุด เพราะกำลังปะทะเข้ากับสิ่งชั่วร้าย พลังไม่ดี เขาไม่ต้อนรับ ให้เอายันท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมาวางบนหัว แล้วท่องพระคาถาเรียกท่านปู่ลงมาช่วย แล้วรีบอาบน้ำใบทับทิมด่วนๆ เด็ดกิ่งทับทิมสามกิ่ง ใส่ในถังน้ำ แล้วกลั้นใจดื่มสามอึก แล้วตักอาบติดต่อกัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น เพราะถ้าเรามีพลังบารมีน้อย เขาแรงกว่า บางทีเล่นถึงชีวิต สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่เชื่อยาก เพราะจะเกิดได้กับบางคนเท่านั้น แต่รู้ไว้ใช่ว่า อย่างน้อยเราก็ได้ตั้งรับ ทันเวลาที่เจอ หรือคนข้างตัวเราเจอ จะได้มีคำตอบให้เขาว่า เขาเป็นอะไร ทำไมถึงมีอาการแบบนั้น โดยตำราโบราณกับอาจารย์มังกร ท่านผู้ฟังคะ สำหรับนิสัยของคนที่มีซิกเซนส์เราสามารถสังเกตได้จาก ห้า พฤติกรรมประจำตัวดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คาดการณ์ได้แม่นยำ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะดูสงบนิ่งแค่ไหน แต่ถ้าคนกลุ่มนี้สังหรณ์ใจว่าต้องมีเรื่องก็มักจะมีตามมาทุกทีค่ะ ซึ่งอาการแบบนี้คนส่วนใหญ่เกิดมาจากซิกเซนส์ประจำตัวที่คอยเตือนให้เราระวังและป้องกันภัยก่อนที่จะมาเยือนนั่นเองค่ะ สอง ความฝันมักจะเป็นจริง ถึงจะฝันไม่บ่อย แต่ถ้าคนกลุ่มนี้ได้ลองฝันขึ้นมาแล้วแล้วก็บอกได้เลยว่าส่วนมากจะเป็นจริงตามนั้นค่ะ ทั้งเรื่องฝันแบบไม่ต้องตีความ หรือฝันแบบเจอเหตุการณ์นั้นตรงๆ เรียกว่าถ้าลองได้ฝันเมื่อไรมักจะได้เรื่องแน่นอน สาม พบเจอเรื่องลี้ลับ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ บางทีเป็นเสียง บางทีมาเป็นกลิ่น หรือบางทีจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว คนกลุ่มนี้มักเจอเป็นประจำ บางรายถึงขั้นเจอแม้แต่ในบ้านของตัวเอง ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นคนที่มีซิกเซนส์ สี่ พบเจอเหตุบังเอิญบ่อยๆ ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็มักจะเจอทุกที เช่น บางรายเจอเงินหล่นเป็นประจำ หรือบางคนเวลาเข้าห้องน้ำทีไร มักจะเจอของที่คนอื่นลืมไว้ในห้องน้ำทุกที สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแบบที่เราคิดก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วอาจจะเป็นซิกเซนส์ที่เรามีแต่ยังไม่รู้ตัวต่างหาก ห้า เจ็บป่วยด้วยอาการแปลกๆ ที่หมอยังวินิจฉัยไม่ได้ โรคหรืออาการแปลกๆ ที่อยู่ดีๆ ก็เกิดกับคนกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะหามากี่หมอ หรือเปลี่ยนมาแล้วหลายโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถหาสาเหตุอาการป่วยได้เลย แบบนี้อาจเป็นไปได้ว่า ซิกเซนส์ของคุณกำลังแสดงอาการของมันอยู่ก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ